สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่มา เอ่อ มาเจาะลึกกันค่ะ ดูน่าสนใจมาก ๆ เลยเป็นแนวแอคชั่นระทึกขวัญนะคะ
ครับผม
ชื่อเรื่อง Mercy for None ค่ะ กำลังจะเข้า Netflix แล้วด้วย
อ๋อ เรื่องนี้ผมเห็นข่าวอยู่เหมือนกันครับ ที่ว่าดัดแปลงจากเว็บตูน
ใช่เลยค่ะ ดัดแปลงจากเว็บตูนดัง Plaza Wars ค่ะ แล้วข้อมูลคือจะเริ่มสตรีมพร้อมกันทั่วโลก หก มิถุนายนนี้แล้วนะคะ มี แปด ตอน มีทั้งซับไทยพากย์ไทยครบเลย
ครับแปดตอนนี้กำลังดีเลยไม่สั้นไม่ยาวไป การดัดแปลงจากเว็บตูนนี่เอ่อน่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ Plaza Wars ที่แบบว่า ต้นฉบับมันก็ค่อนข้างดิบๆ dark ๆอยู่แล้ว
จริงค่ะ ได้ยินว่าดุเดือดมาก แล้วพอมาเป็นซีรีส์คนแสดงเนี่ย ก็น่าลุ้นว่าจะถ่ายทอดออกมายังไง
ใช่ครับ คือสไตล์ภาพหรือว่าแอคชั่นมันๆในเว็บตูนเนี่ย พอมาเป็นคนแสดงจริง มันก็เป็นความท้าทายของผู้สร้างเลยนะว่าจะทำถึงหรือเปล่า
อืม แล้วเรื่องย่อหลักๆ ที่เราได้ข้อมูลมานะคะ ก็คือเกี่ยวกับอดีตนักสู้มือฉกาจที่เหมือนวางมือไปแล้ว แต่ต้องแบบหวนคืนวงการอีกครั้ง
ครับ เพื่อล้างแค้นให้น้องชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ล้างแค้นให้น้องชายที่ถูกฆ่าตายไป
พล็อตคลาสสิกแต่ก็น่าจะเข้มข้นได้มากเลย โดยเฉพาะถ้าได้นักแสดงดี
ซึ่งเรื่องนี้ได้โซจีซอบมานำแสดงค่ะ รับบทกีจุน นักสู้ในตำนานคนนั้นเลยที่วางมือไปต้อง สิบเอ็ด ปี
ๆโหโซจีซอฟนี่การันตีฝีมืออยู่แล้วครับ เหมาะกับบทนิ่ง ๆ แต่แฝงความดุดันแบบนี้มาก การที่ตัวละครวางมือไปนาน ๆ แล้วต้องกลับมาเนี่ย เอ่อ มันมีมิติให้เล่นเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ จากคนที่อยากใช้ชีวิตสงบสงบเนอะ แต่สุดท้ายก็หนีอดีตไม่พ้น ต้องกลับมาสืบหาความจริงเรื่องน้องชายคือกีซอกที่เสียไป
ซึ่งบทน้องชายนี่ได้อีจุนยก มาเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อีจุนยอกมาแวบๆ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลย
การตายของน้องชายก็น่าจะเป็นปมปริศนาสำคัญ ที่เอ่อน่าจะโยงใยไปถึงเรื่องใหญ่กว่านั้น
เหมือนจะอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะดูเหมือนจะไปเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างแก๊งคู่แข่งด้วย มีตัวละครสำคัญคืออีจูอุน หัวหน้าแก๊งของน้องชาย
อ้อ ที่รับบทโดยฮอจุนโฮใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกูบงซานหัวหน้าแก๊งเก่าของตัวคีจุนเองด้วย คนนี้ได้อันกิวคังมาแสดง
โอ้โห นักแสดงรุ่นใหญ่มาประชันกันเลย ทั้งฮอจูนโฮ ทั้งอันกิวคัง นี่แค่เห็นชื่อก็รู้แล้วว่าการประทะกันของสองแก๊งนี้ต้องดุเดือดแน่ ๆ ครับ
จริงค่ะ บรรยากาศมาคุแน่ๆ แล้วนอกจากนี้ยังมีนักแสดงฝีมือดีอีกเพียบเลยนะคะ ทั้งอีบอมซู กงมยอง ชูยองอู โจแฮนชอ
ครับผม รายชื่อแน่นมาก
แล้วก็มีเอ่อที่พิเศษอีกคนคือชาซึงวอนค่ะ มาเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษเหมือนกันในบทครูคิม
ชาซึงวอน บทครูคิมนี่คือยังไงครับ เป็นตัวละครแบบไหน
เห็นว่าบทครูคิมเนี่ยเป็นเหมือนผู้คุมกฎหรือคนกลางที่ทำให้สองแก๊งนี้ยังพออยู่ร่วมโลกกันได้นะคะ น่าสนใจมาก
อ๋อ น่าสนใจครับ การมีตัวละครแบบนี้เข้ามา มันอาจจะทำให้เรื่องในเรื่องมันซับซ้อนขึ้น ไม่ใช่แค่ตีกันอย่างเดียว แต่มีเรื่องอำนาจ การต่อรองกฎเกณฑ์บางอย่างอยู่เบื้องหลัง
ๆ ใช่ค่ะ การมีชาซึงวอนมาเล่นบทนี้ แม้จะรับเชิญก็น่าจะสร้างสีสันได้เยอะเลย
ครับ กลับมาที่ตัวกีจุนหน่อย การที่เขาต้องกลับมาสู่วงการที่เคยหนีไปเนี่ย มันก็น่าคิดนะครับว่าสุดท้ายแล้วคนเราเลือกเส้นทางตัวเองได้จริง ๆ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างกำหนดไว้
นั่นสิคะ แบบพยายามจะหนีแทบตายเพื่อครอบครัว แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเพราะครอบครัวถูกทำลายไปแล้ว มันเหมือนโชคชะตาเล่นตลกเลย
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ซีรีส์แนวนี้น่าจะสำรวจเรื่องพวกนี้แหละ การตัดสินใจของมนุษย์ในสถานการณ์ที่มันเอ่อบีบคั้นสุดๆ ทางเลือกที่ดูเหมือนไม่มีทางเลือก
แล้วในโลกอาชญากรรมแบบนี้ทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ การกลับมาของกีจุนครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การล้างแค้น แต่มันอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อค้นหา หรือเอ่อไถ่บาปอะไรบางอย่างที่มันซับซ้อนกว่านั้นก็ได้
น่าติดตามดูมาก ๆ ค่ะ สรุปแล้ว Mercy for None ก็เป็นซีรีส์แอคชั่นดราม่าที่ดูทรงแล้วน่าจะเข้มข้น ครบรสมาก ๆ นะคะ ทั้งเรื่องทั้งนักแสดง
ครับ ใครชอบแนวนี้หรือเป็นแฟนนักแสดงท่านใดท่านหนึ่งในเรื่องนี้ ก็น่าจะถูกใจครับ
เป็นแฟนเว็บตูน Plaza Wars ก็น่าจะรอดูด้วยว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับ น่าจับตาดูเลย
ย้ำอีกทีนะคะ แปด ตอนรวดเริ่ม หก มิถุนายนนี้ทาง Netflix ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า ในเส้นทางการล้างแค้นที่ดุเดือดเลือดพล่านเนี่ย ตัวตนของกีจุนจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เขาจะยังเหลือความเป็นคนหรือความเมตตาอะไรไว้บ้างไหม
หรือจะถูกความแค้นกลืนกินไปหมดเลย
นั่นสินะครับ ก็น่าติดตามดูบทสรุปของตัวละครนี้ครับ
รอชมกันค่ะ Mercy for None หก มิถุนายนนี้ทาง Netflix นะคะ